ถ้าคุณสงสัยว่าเจ้าตัวเครื่องเป่าลมร้อนไร้สายตัวนี้มันร้อนพอไหมและมันร้อนนานไหมลองดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมต่อมาจากอมรสินเจริญวันนี้ผมจะนำเสนอเจ้าตัวเครื่องนี้ครับเจ้าตัว MILWAUKEE M สิบแปด BHG เครื่องเป่าลมร้อนไร้สายและตอนนี้ผมก็นำเจ้าตัวเครื่องนี้ครับมาที่ร้านโฟล์คฟิล์มคาร์ครับเป็นร้านติดฟิล์มรถยนต์และเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าตัวเครื่องนี้ครับจะแก้ไขปัญหาที่เจอกับตัวมีสายได้อยู่หรือเปล่าไปดูเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางคุณโฟล์คฟิล์มคาร์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบื้องต้นนะครับอุณหภูมิในการติดฟิล์มรถยนต์เนี่ยครับมันต้องใช้ประมาณกี่องศาครับความร้อน
ครับ อืม จริงๆอุณหภูมิที่ใช้ในการติดรถยนต์เนี่ยมันก็ไม่ได้ตายตัวว่าจะต้องใช้องศามากหรือองศาน้อยนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความถนัดความชำนาญของช่าง
ครับ ของทางช่าง
ทางช่างทางคนที่ทำการติดตั้งนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะชำนาญที่ความร้อนสูงบางคนความร้อนต่ำนะครับแต่ว่ามันจะมีผลต่อการติดตั้งในรถมากกว่าเช่นพวกอุปกรณ์ฟิล์มที่เรานำไปติดกระจกรถต่างๆถ้าอุณหภูมิที่สูงเกินไปก็อาจจะทำลายพวกกระจกหรือฟิล์มที่เราทำการติดตั้งได้แต่อุณหภูมิที่ไม่สูงหรือต่ำเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ฟิล์มการเป่าการติดตั้งเนี่ยทำให้ฟิล์มไม่เข้ารูป
ครับ อืม ครับ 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 อ่า อือฮึอือฮึ
อ่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียทั้งสองแบบ
ก็ที่ผมถามครับเรื่องความร้อนของการติดฟิล์มนะครับว่ามันต้องร้อนกี่องศาครับเพราะเจ้าตัวนี้ครับปืนเป่าลมร้อนไร้สายของ MILWAUKEE ตัวนี้ครับมัน
ครับ
มีองศาความร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ องศา
ผมว่านะครับว่าความร้อนอย่างที่บอกไปคือถามว่าใช้ได้ไหมใช้งานได้นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับกับคนที่ติดตั้งกับช่างชำนาญการทั้งหลายว่าชอบความร้อนที่มากหรือน้อยนะครับ
ครับ อืม
แต่เนี้ยนี่ความร้อนเขาคงที่แต่ผมชอบอะไรมันไม่มีสาย
อ่าครับแล้วปัญหาของไดร์เป่าลมร้อนมีสายที่เจออยู่คืออะไรบ้างครับ
อืม เยอะมากเลยครับอย่างเราไปร้านฟิล์มนะครับติดตั้งฟิล์มกรองแสงเนี้ยปัญหาที่เราเจอกับไดร์เป่าลมร้อนเนี่ยปัญหาของเราที่คนทำฟิล์มเจอก็คือว่าเรื่องปลั๊กไฟ
อ่า
อ่าปลั๊กไฟเนี่ยจะเป็นอะไรที่หายากมากในการไปติดฟิล์มนอกสถานที่
ครับ
ก็ตามนะครับมันทำให้อาจจะมีปัญหากับลูกค้าเองด้วยซ้ำว่าลูกค้าก็ไม่ทราบว่าเฮ้ยต้องเตรียมปลั๊กไฟไว้ให้กับคนที่จะมาทำงานมาติดตั้งฟิล์ม
อ่าโอเคครับแสดงว่าถ้า วันนั้นไม่ได้เตรียมกันว่ามันต้องอ่ามีปลั๊กไฟไปเท่ากับว่าวันนั้นอาจจะต้องเลื่อนนัดไปแต่เคสที่เลวร้ายที่สุดคือ cancel งานเลย
cancel งานเลยก็มีครับ
อ่าครับ
ผมว่าเป็นอะไรที่แบบ มันก็ไม่อยากให้เกิดทั้งสองฝ่ายเนาะแต่ว่าพอไปถึงหน้างานจริงๆมันไม่สามารถติดตั้งได้ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างแย่เหมือนกัน
ครับ อ่าแย่เลยครับ
ใช่แย่เลยครับไม่คุ้มเลยไม่ได้เงินเลยครับ
ไม่ได้เงินเนี่ยครับ <laughs> ครับผมแล้วก็อย่างอ่าตัวเจ้าตัวเป่าลมร้อนตัวเนี้ยครับถ้าแบตห้าแอมป์ตัวเนี้ยครับมันอยู่ได้สิบสามนาที
ครับ สิบสามนาทีอ่าฮะ
ครับ
ถามว่าสิบสามนาทีเพียงพอไหมก็เฮ้ยจริงผมว่าเพียงพอนะในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้ไปติดรถหรือติดรถที่แบบกระจกมีความโค้งหรือต้องใช้ความร้อนในการเป่าสูงมากหรือใช้เวลานานมากเนี่ยรถทั่วไปเนี่ยสามารถสามารถจบงานได้ภายในสิบห้านาทีเพราะว่า
อ่าครับ ครับ ครับ
เราจะใช้เป่าฟิล์มกันหลักๆก็ส่วนใหญ่เป็นบานหน้ากับบานหลังและจะเก็บงานนิดนึงซึ่งสิบห้านาทีก็น่าจะเพียงพอ
อ่า ครับ แต่ถ้ามันไม่พอ
ไม่พอ
ซื้อแบตเพิ่มได้ครับคุณโฟใช่ครับ
คือแบบเพิ่มได้ เนาะ
แต่จริงๆครับลูกค้าถ้าไปใช้กับตัวตัวนี้ครับเขาจะไม่ใช้แบตแปดแอมป์หรือสิบสองแอมป์ครับเขาใช้ห้าแอมป์นะครับแล้วซื้อสองก้อนเพราะเขาต้องการความคล่องตัวของการในการใช้งานด้วยครับถ้าเป็นแบตแปดแอมป์มันก็จะหนักกว่านี้ครับถ้ากับความคล่องตัว balance ก็จะไม่ได้
หนักกว่านี้ อืมครับ
ครับผมคุณโฟลองจับดูฮะ
เออเนาะ มันก็มีน้ำหนักของมันอยู่นะพูดถึงว่าถ้าเกิดว่ามันหนักกว่านี้เลยก็อาจจะลำบากในการใช้งานนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
โอเคแต่ผมว่ารูปทรงมันสวยมากเลยอะแล้วมันดูแบบ
ครับ
ดูเหมาะที่จะพกพามาก โอ้โอเคครับชอบชอบชอบ นี่ผมว่ามันโอเคมากเลยนะในการที่เราจะพกไปทำงานนอกสถานที่โดยที่ไม่ต้องใช้ปลั๊กไฟนะครับอืม
ครับ แล้วปัญหาของเครื่องเป่าลมร้อนตัวมีสายที่เจออยู่เหรอครับคุณโฟกเจออะไรอยู่บ้างครับ
อืม เราก็ทำกันมาหกสิบปีนะครับไปทำฟิล์มเนี่ยปัญหาที่เจอของเครื่องเป่าลมร้อนที่มีสายนะครับอย่างหนึ่งเลยสายขาด
ครับ สายขาด
สายขาดนี่เป็นปัญหาคลาสสิกเลย
อ่ะครับทำไงฮะ
ขาดไปเพราะว่าต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือบางทีอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าเวลาเราไปติดนอกสถานที่เนี่ยเราไม่มีปลั๊กไฟ
ครับ ครับ อือฮึ
เราก็อาจจะต้องการ modify สายไฟกันเอง
อืม
ต่อให้มันขนาดยาวขึ้นบ้างอะไรบ้างมีสายพ่วงมีอะไรบ้างมันก็ทำให้สายไฟอ่ะอาจจะมีการขาดขาดในหักหรือช็อต
ครับ ครับ อืม
ทำให้เกิดการช็อตของตัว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 เครื่องเป่าลมร้อนง่ายขึ้นใช่ก็จะเป็นอันตรายต่อทั้งทั้งตัวผู้ใช้เองด้วยหลายอย่างเนี่ยครับเป็นปัญหาหลัก
อ่ะ ครับ อือฮึ
ของของปัญหามันแล้วก็อันตรายแล้วก็ความร้อนบางทีที่สูงไปของเครื่องนะครับอาจจะทำให้
ไส้ความร้อนตัวนี้แหละครับมันจะ
ไส้ความร้อนก็ไหม้
อ่าครับ
ซึ่งซึ่งบางทีก็ไหม้กันประจำเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าถ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมาช่วยในเรื่องของของความทนทานของพวกนี้ด้วยหรือเปล่าพวกนี้มันมันทำมาจากอะไรเป็นยังไงนี่เราก็
ครับ ตัวไส้ความร้อนตัวนี้ครับมันเป็นเซรามิก
ครับ อืม
มันก็เลยจะทนทานกว่าตัวไส้ความร้อนปกติของตัวมีสายทั่วไปการตั้งรอระหว่างใช้งานเนี่ยครับสามารถตั้งได้อย่าง
เราก็สามารถตั้งปุ๊บความร้อนเขาก็จะระบายออกทั้งสองข้างได้เลยโอ้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะต้องมาตั้งกันเองท่านู้นท่านี้อาจจะทำให้
ครับ
ฉนวนความร้อนอะไรมันเสื่อมนะครับโอ้ยโอเคเลยครับผมว่า เป็นอินโนเวชันใหม่สำหรับ คนทำงานเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ดีครับดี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 เลย
แล้วเบื้องต้นนะครับหลังจากใช้งานเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับคุณโฟกรู้สึกพึงพอใจกับตัวเครื่องนี้หรือเปล่าครับ
อ่าหลังจากที่ลองใช้ไปเมื่อสักครู่นะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตอบโจทย์ได้หลายๆอย่างนะครับอย่างเรื่องแรกก็คือเรื่องของสายไฟปลั๊กไฟที่เราไม่ต้องพกพา
ครับ สายไฟ ปลั๊กไฟอ่าครับ
ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปเสียที่ไหนพกพาสายไฟขาดอะไรก็ตามนะครับแล้วก็เรื่องความร้อนของเครื่องตัวนี้นะครับที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าความร้อนเดี๋ยวสูงไปต่ำไปมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่าสามารถเปิดเปิดค้างได้เลยเราสามารถทำงานได้ตลอดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็จนมาถึงตอนตั้งเครื่องมืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่าอืมมันมันมันโอเคนะมันค่อนข้างโอเคในภาพรวมในการตอบโจทย์ใช้งานจริงแต่เบื้องต้นค่อนข้างประทับใจครับ
ครับ ความแรงลมที่ไม่ได้แรงมากเนี่ยครับ
ครับ
มันเกิดปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ความแรงลมที่ไม่ได้แรงมากเนี่ยก็จะเป็นปัญหาอยู่บ้างในการทำงานอย่างก็ต้องบอกก่อนเพราะว่าอย่างอย่างเราทำกันมานานเนี่ยทางทีมงานหรือเราเนี่ยก็จะมีประสบการณ์นะครับในการทำงานซึ่งแรงลมเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับฝีมือคนติดตั้งฟิล์ม
ครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งอย่างเราติดตั้งได้เร็วลมร้อนอะไรอย่างนี้ก็ต้องเร็วตามฝีมือเราที่ลมร้อนที่อยู่ความร้อนประมาณเนี้ยสามารถตอบโจทย์ได้ดีมันปล่อยออกไปได้ค่อนข้างละเอียดแล้วมันจะทำให้ฟิล์มเออที่เราทำการเป่าและติดตั้งเนี่ยจะไม่เสียหายนะครับรวมไปถึงกระจกของรถลูกค้าที่ติดตั้งอะไรอย่างนี้ก็จะไม่มีความร้อนสะสมเยอะมากขึ้น
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นข้อดี
เป็นข้อดีเลยนะครับ
เป็นข้อดีเป็นข้อดีเลยครับถือว่าถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์ได้ถึงหลายๆอย่างเมื่อเทียบกับ
ครับ
ไดร์เป่าลมร้อนสมัยก่อน
อือฮึอือฮึ
จริงๆนะครับจากที่ test มาเนี่ยแบตนะครับก็คือก้อนหนึ่งอยู่ได้ประมาณ สิบสาม นาทีนะครับถ้าช่างผู้ชำนาญการทั้งหลายเนี่ยบางคันเนี่ยอาจจะจบงานภายใน สิบสาม นาทีได้คือคุณสามารถใช้แบตแค่ก้อนเดียวได้เลย
อืม ครับ
แต่ถ้าบางคนเฮ้ยอาจจะมีการเก็บงานต้องใช้เพิ่มอะไรเงี้ยผมแนะนำว่า spare ไว้สักอีกก้อนหนึ่งเป็นสองก้อน
อ่า
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยเหลือๆยังไงคุณก็สามารถจบงานได้
ครับ อย่างเช่นออกไปนอกสถานที่ที่มีปลั๊กไฟนี่สองแบบสองก้อนนี้น่าจะจบเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ สบายเลยครับสองก้อนนี่สบายเลยครับยังไงยังไงก็เหลือเฟือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเป่าเก็บงานเป่าทีตอนแรกติดตั้งเสร็จอะไรก็ตามยังไงก็เหลือด้วยเหลือเหลือเลยเหลือใช้ไปอีกคันหนึ่งได้เลยสบายมาก
อ๋อ อืม ครับ ครับ อืม
อืม เป็นเป็นทางเลือกที่ดีนะครับอย่างที่ผมบอกคืออย่างอย่างอย่างช่างฟิล์มนะครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีเครื่องมือหลักอยู่แล้วเนี่ยมีตัวนี้เป็นตัวเสริมไว้แก้ปัญหาเวลาหน้างาน
ครับ เก็บงานเล็กน้อย
ใช่หรือว่าตอนที่แบบเฮ้ยมันอุบัติเหตุไม่มีปลั๊กไฟจริงๆเนี่ยเฮ้ยมันตอบโจทย์
ครับ
เพราะหน้างานจริงเราเราเวลาเราไม่มีเครื่องมือหรือทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็คือทำอะไรไม่ได้เลย
ส่วนวันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณโฟกมากนะครับที่มาให้ความรู้และข้อมูลขอบคุณมากครับ
ครับ อ่าขอบคุณมากครับผม นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าสนใจเครื่องมือยังไงนะครับจะ MILWAUKEE อะไรก็ตามติดต่อ เอ เอ็ม ซี Power ทู ลองดูนะครับมีเครื่องมือให้ครบเลือกหลากหลายพร้อมซ่อมและบำรุงหลังการขายทุกอย่าง นะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณครับ
ครับ ครับ สวัสดี